หลวงพ่อขอมท่านมีนามเดิมว่าเป้าแต่เพื่อนๆเรียกท่านว่าของเมื่อท่านอุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่ที่ วัดบางสามศึกษาพระธรรมวินัยด้วยความตั้งใจ และปฏิบัติตนในศีลจารวัตรจนกระทั่งได้มี สำนักสงฆ์สร้างขึ้นใหม่ที่มีชื่อเรียกว่าวัดไผ่โรงวัวชาวบ้าน จึงพร้อมใจให้ท่านไปเป็นสมภารที่วัดใหม่นี้ ต่อมาท่าน จึงขอย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเพื่อไปศึกษาพระปริยัติธรรมที่ วัดประตูสารท่านสอบได้นักธรรมชั้นเอก จึงคืนกลับมาวัดไผ่โรงวัวอีกครั้งอย่างผู้พร้อมบริหารภารกิจ ให้พระศาสนาอย่างเต็มที่คือต้องปรับปรุงศาสนสถาน ให้น่าพักพิงสมกับเป็นวัดเพื่อเป็นหนทางนำไปซึ่งการปรับปรุงจิตใจของชาวบ้านผู้ศรัทธา ด้วยปณิธานนี้เองจึงทำให้ท่านได้สร้าง พระพุทธโคดม ด้วยทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากนั้นก็เริ่มสร้าง สิ่งก่อสร้างอีกหลายอย่างเช่น สังเวชนียสถานสี่ตำบล แดนสวรรค์แดนนรกเมืองกบิลพัสและอีกหลาย ๆ อย่างด้วยกัน หลวงพ่อขอมมรณภาพในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สิริอายุ แปดสิบแปด ปีพรรษา หกสิบแปด